สวัสดีครับ คลิปนี้อยู่กับ vios นะครับ new vios วันนี้มาถอดกรองแอร์นะทุกคน ถอดกรองแอร์ ที่ถอดก็เอาถอดเก๊กออกก่อนนะครับ อ่ะจับ เมื่อกี้ก็ดึงลงแล้วก็บิดข้างนี้นะเนี่ยนะมันจะมีเขี้ยวแค่สองข้าง นี่มีแค่นี้ นี่สองข้าง
เสร็จแล้วนะ
ปึ๊บนะ เรามาดูข้างในนะครับ อันนี้จอดนานนะหนูเข้าแล้วทุกคน ดูใกล้ๆ ข้างในเป็นอย่างนี้ อันนี้หนู เมียนไปแล้วนะครับดูช่องแอร์ ไม่เหลือแล้ว ระวังกันด้วยนะครับสำหรับใครที่รถสายจอดผ้าคลุมไว้ ไม่เหลือนะครับ นี่ข้างในเป็นแบบนี้ กรองแอร์จะอยู่ในนี้นี่เราดึงมา ดึงซ้ายแล้วก็ งัดขึ้นนะทุกคน นี่งัดสองติ่งนี้ขึ้นนะ เนี่ยดึงมาตรงๆนี้ เห็นไหม เนี่ยเราสามารถดึงมาอย่างนี้ แล้วก็ออกมาเลยนี่ เป็นไงทุกคน นี่สุดยอด ระวังกันด้วยนะครับ เอาอะไรมาทำหลังมาเนี่ย ดูนะครับทุกคน ดู สภาพ น่าจะเป็นแมสนะ แมสหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ พัดลมอยู่ข้างล่างนะ มันเข้าจาก ข้างบน ไล่ดูนะครับว่ามัน เข้าจากฝั่งไหน นี่นะครับวิธีเปลี่ยนกรองก็ประมาณนี้ อันนี้กรอง มันยังไม่กัดกรองนะครับมันแค่เอาเศษมาทำรังเฉยๆนะทุกคน แต่มันเข้าช่องแอร์ไปแล้ว กัดช่องแอร์ไปแล้ว โอเคก็ประมาณนี้สำหรับ new vios นะครับอย่าลืมเปลี่ยนกรองแอร์กันด้วยนะครับ ใช้นานไม่ได้นะครับเดี๋ยวมัน ตัน นี่ถ้าเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับช่างยาโมดิฟายสวัสดีครับ